เหมือนกันนะครับ ถึงจะเป็นบรอนซ์นะครับ ผมก็ตั้งใจเล่นนะเพราะบางทีก็อาจจะพลาดได้เหมือนกันนะครับใน win แรกผมเจอ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับเราจะมาเล่นซี ซี rank หนึ่งร้อยตา
สอง คนและยิงหัวไปหนึ่งและได้แค่ kill เดียวนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะว่าผมจะมาทำอะไร
ใน win ที่สองนะครับเพื่อนเรายิงล้มไปก่อนคนแรก
ทุกคนได้ยินเสียงเนี่ยผมกำลังดูคลิปของพี่วินโลเกตอยู่
และผมก็ยิงล้มไปเป็นคนที่สองนะครับและคนที่
ใช่ไอกิโลเนาะ
สามต่อ และก็ตามเคยครับชนะตอนนี้คือเรานำมาสอง
ใครรู้จักวินโลเกตก็
win แล้วนะครับรอบนี้ผมมีเกราะสองหมวกสองและยิงร่วงไปหนึ่งครับศัตรูชุบกันผมเลยต้องเข้ามาบุกถึงที่
เจอ ผมเปิดพัดลมอยู่ต้อง
แล้วก็เจอสาวน้อยนอนเล่นคนหนึ่งครับแหมน่าจะชิวไปหรือว่าลุกไม่ทันก็ไม่รู้ และเราก็นำมาถึง สามศูนย์ จนได้ รอบนี้ผมซื้อระเบิดมาด้วยนะครับโยนเข้าไป แล้วผมก็รีบวิ่งเข้าไปชาร์จเลย เหลือศัตรูคนเดียวเราก็ชนะนะครับ เรียบร้อยครับ มาไม่ทันเพื่อนซะงั้น แต่เราก็ชนะมาได้แล้วนะครับในตาแรก เรียกได้ว่าฝั่งตรงข้ามตอบโต้ไม่ได้เลย นี่ก็ยังถือว่าจะชิวครับกับ rank bronze และก็บรอนซ์หนึ่งด้วย ดาวแรกบรอนซ์หนึ่งได้ไปแล้วครับ เห็นเงินมันเยอะและอดใจไม่ไหว พอจบตาแรก ครับ
โทษด้วยครับที่เสียงดัง
แล้วก็กางเกงอีก ได้กางเกงมาแล้วก็ต้องใส่ครับถึงแม้ว่าจะได้มาแบบเป็นหวันก็ตามและผมก็ยังมาเจอกิจกรรมหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆ
แต่ไม่มีอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ
ชื่อว่ากิจกรรมลงเล่นคว้าชัยสะสม speed ครับ เขาจะให้เราเก็บสะสมล้อรถครับ แล้วก็นำมาแลกของรางวัลได้ ผมก็เลยแลกกล่องสุ่ม skin ปืน ปรากฏว่าก็ได้ skin ปืนครับ แต่ สามวันอีกแล้ว แล้วอยู่ดีๆระหว่างนั้นก็มีสาวหูแมวเชิญผมมา
สามวัน
ใครก็ไม่รู้ครับ เพราะเปิดไมค์มาก็มีแต่เสียงพัดลม แล้วแถมก็ยังมาวิ่งตามผมอีกด้วย สงสัยผมจะเก่งก็ได้นะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจรีบวิ่งไปช่วยเพื่อนดีกว่า เพราะว่าเพื่อนล้มอยู่นะครับศัตรูตรงนี้ สอง คนซะด้วยรับมือ
ผมไม่มี
แล้วก็ฝั่งข้ามไม่ทันครับจังหวะนี้ยิงดาวได้แค่ตัวเดียวครับจากนั้นผมก็ล้มเลยซ้ำไม่ตายด้วย
ผมอยู่ร้านเพชรแล้วนะ
ใน win แรกครับก็เหลือเพื่อนเรา แล้วก็ศัตรูแค่คนเดียวนะครับเพื่อนเราเก่งมากเลยนะครับไล่บี้ศัตรูจนจนมุมเลย รอบนี้ผมเริ่มไม่รอช้าครับ
นี่
มีเกราะสองรีบวิ่งเข้ามาชาร์จเลย และก็ยิงดาวไปได้ถึง
นี่แพลตินัม
สองตัวเลยครับ และจากนั้นผมก็พลาดให้พ่อหนุ่มหัวฟ้าคนนี้ ซึ่งเหลือเป็นคนสุดท้ายด้วย แต่ว่าเพื่อนตามผมมาติดๆก็เลยจัดการเก็บไปได้ใน win นี้ครับ และใน win ที่ สาม ครับศัตรูเหลืออยู่คนเดียว ผมก็เลยรีบไปหน่อยครับ วิ่งเข้าไปแล้วโดนดัก
เชียร์ลิขเซต
เรียบร้อยฮะและเพื่อนเราที่กำลังโดดหน้าต่างออกมาโดนไปด้วยครับ ตอนนี้ความหวังหมู่บ้านเหลืออยู่คนเดียวด้วย และเลือดก็เหลือน้อยมากๆครับ และเขาก็วิ่งเข้ามาข้างหลังของศัตรูยิงโดนแค่นัดเดียวศัตรูก็สะดุ้งแล้ววิ่งหนีครับ เธอคนนี้ก็ได้วิ่งตามไปแต่ศัตรูเร็วมาก แถมยังมีปืนชาร์จด้วย และเธอก็สู้เต็มที่แต่ยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีครับ สถานการณ์เริ่มตึงเครียดครับผมก็ได้ซื้อ เอ ดับเบิลยู มา แล้วก็ดักยิงคนที่เข้ายิงเพื่อนเราเมื่อกี้ครับ ผมยิงโดน เต็มๆครับร้อยห้าสิบ
The true clash is upcoming
ก็ร้อยห้าสิบอีกที กับ
between me and Horizon.
นะครับ แล้วก็น่าจะถอยกลับ และเหมือนเพื่อนเราจะเข้าหลังให้ แล้วตอนนี้ศัตรูเหลือแค่สองคน ผมเลยจำเป็นต้องออกจากที่ซุ่ม แล้วก็ไปเก็บงานครับชนะไปแล้วก็นำไป
โอ้ยเข้านานจังวะ
สามหนึ่ง
ผมซื้อปืนไม่ทัน
บอกแล้วว่ามาครบ แค่นัดเดียวยังไม่ได้ใช้กระบอกหนึ่งเลยร่วงครับ
อ่ะซื้อทันเฉย
แต่ผมก็พยายามคลานลงมาให้เพื่อนช่วย และจังหวะที่คนนี้ครับ เราก็ได้จังหวะวิ่ง
ขอโทษ First blood. Triple kill.
ตอนแรกเราก็แพ้
แต่ว่าเขาก็ไวมากๆจนอยู่ดีๆก็มีระเบิดปริศนาลอยมา ผมจำเป็นจะต้องกระโดดลงจากบ้าน แต่ว่าระเบิดก็กระโดดตามผมมาเช่นกัน ฝั่งเขาชนะและตีตื้นมาเป็น สามสาม นะครับ และเกมสุดท้ายครับเกมตัดสิน ผมจำเป็นต้องยิงระเบิดชาร์จยิงในระหว่างเพื่อนกำลัง
เย้นี่